สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็จะพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Revo นะคะ รุ่น สองจุดสี่ E Plus นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรถปี สิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ เป็นรถยกสูง สี่ ประตูสีขาวสวยๆเลยนะคะ หน้าหล่อคันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ตกแต่งให้ด้วยโครเมียมสวยๆนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ รถมีพร้อมนะคะ พร้อมส่งให้กับลูกค้าเลยนะคะ เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีประตูยกสูงด้วยนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ อัลลอยนะคะ แข็งแรงหัวน็อตหกจุดแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ จากทางโรงงานเลย ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ก็สมบูรณ์นะคะ โช้คไม่ล้มไม่เอียงนะคะ หัวน็อตสวยงามนะคะ ภายในซุ้มล้อไม่มีรอยแตกเลยนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีอุบัติเหตุมาแต่อย่างใดนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็เป็นโครเมียมเงาๆให้แบบนี้นะคะ เป็นพับไฟฟ้าด้วยตัวกระจกนะคะก็มีระบบเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เป็นระบบกันขโมยนะคะ กระจกเป็นกระจกบานแท้บานเดิมเลยนะคะ ในส่วนของตัวสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะคะ แสงก็ค่อนข้างเยอะอาจจะมองไม่ชัดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งคันเลย นี่เลยนะคะ ป้ายสติกเกอร์ Prerunner ยกสูงนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟทับทิม แอล อี ดี สวยๆเลยนะคะนี่เลย ตัวไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวกล้องมองหลังต่างๆ มีมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อยู่ครบเลย รถโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบเลยติดต่อมาหากิ่งเพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของตัวรถกันบ้างนะคะอ่าภายในนะคะก็มาในรูปโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้า รายละเอียดตัวเบาะนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บนะคะ สวยงามนะคะ เบาะสวยๆเลย พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ก็มีระบบแอร์แบ็กมาให้นะคะ ตรงพวงมาลัย สะดวกสบายพร้อมใช้งานเลยนะคะ ปุ่มกดเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะคะ รับโทรศัพท์นะคะ ก็ใช้งานได้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอเลยนะคะ เป็นจอตรงรุ่นนะคะ ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ ก็หัวน็อตเดิมๆรอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันกลมสวยเลยน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างประตูนะคะ และก็ตัวรถไม่มีรอยแกะรอยขันนะคะ ซึ่งการันตีได้เลยรถไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไรมาแต่อย่างใดเลย นะคะ นี่เลยนะคะ หัวน็อตทุกมุมทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน นะคะ สมบูรณ์เลยนะคะ สมบูรณ์เลยคันนี้ ตัวขอบประตูต่างๆนะคะ ก็ไม่มีผิดรูปนะคะ ประตูไม่ตกร่องนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เปิดปิดได้ นะคะ สมบูรณ์เลยนะคะ ท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่รีบเลยนะคะ มีรถพร้อมส่งนะคะของเรานะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยลูกค้าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ สามารถออกรถกับที่เราได้เป็นปกติเลยนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เหนือใต้ออกตก สามารถออกรถกับทางเพชรยนต์เราได้นะคะ ของเราบริการไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ วิ่งเซ็นให้ฟรีเลย นะคะ มีรถสไลด์ส่งฟรีให้ด้วย นะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะของเรานะคะ ช่วยผ่อนให้ลูกค้านะคะหกอ่าสิบสอง เดือนนะคะ ขอโทษที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนะคะ สิบสอง เดือน ขับรถฟรีอีกต่างหากนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์หรือโทรเบอร์มาตามลิงก์ด้านล่างที่แปะไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ